มาแล้วตามมาเคอร์มาเลยนี่เือมักงยังไงสุดเด็ดมาในมาเคอคืออยากมาตั้งหน้าแล้ว สร็จนองพริกเข้ามันี้เป็นพริกต้มเนาะก็เลยใส่ผมเกลือ, <c oughs> อเลยก็ได้ <c oughs> <c oughs> เคี่ยวให้มันให้มันเปื่อยครับ